ลุงตู่วิบวับวิบวับวิบวับผมอาจจะโดนลุงจับซื้อตำบักหุงมาฝากให้ผมกินในคุกด้วย
เอ้ย ตอนนี้เรารู้สึกหิวมากเลยเนี่ย สวัสดีชาวยูทูบทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนนท์น้อย ตอนนี้เราก็ใช้ชีวิตอยู่ในป่ามาหลายวันแล้วครับผมรู้สึกหิวมาก เราจะไปหาอาหารกันเลยนะครับ ไปดูกัน อ๋อตอนนี้เราก็เดินทางมาไกลนะครับ เราหิวมากเลยนะครับ ว้าว โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อยเราเจอแล้วครับ โอ้ โอ้แม่สาวน้อย โอ้ นี่มันคือเนื้อหมู โอ้แม่สาวน้อย เราจะไปทำเมนูกินกันเลยนะครับ เราจะไปทำเมนูกินเลยนะครับ ไปดูกัน เอาแล้วนะครับ จังหวะนี้เราจะไปทำอาหารกินกันเลยนะครับ เราจะต้องไปหาอุปกรณ์กันนะครับ ไปดูกันเลยครับ เราจะ นำหินไปก่อนแล้วครับ เราจะก่อไฟกันเลยนะครับ แล้วไปดูตอนที่เราก่อไฟได้เลยครับ ไปดูกัน เอานะครับทุกคนตอนนี้เราจะก่อไฟกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูพี่โดนก่อไฟนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ดูนะครับ ทุกคนครับ ไฟติดแล้วนะครับผม นะครับไฟติดแล้วนะครับ โอ้แม่สาวน้อย มีความสามารถมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะ รอให้ ไฟมันติดขึ้นเยอะๆนะครับ เราจะไปดูตอนที่เราปรุงอาหารกันเลยครับ ไปดูเลยครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาโชว์ skill การหมักหมูนะครับ โดยเราจะมี น้ำมันหอยกับผงชูรส ใครแดกได้ก็แดก แต่กูไม่แดก เนื้อครับเราจะหมักอย่างนี้เลยนะครับ เราจะเทซอสหอยลงไปแบบนี้เลยนะครับ ผมมาดูใกล้ๆเดี๋ยว เราจะเทซอสหอย ไปอย่างนี้เลยนะครับ แล้วตามด้วยผงชูรสนะครับผม บอกเลยครับงานนี้มีหมอยลวก ก็ นะครับ เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เรากำลัง ปิ้งมันเลยดีกว่าครับไปดูกัน ตอนนี้นะครับเราก็จะนำไม้ไผ่มาเรามาทำเป็นตะเกียบนะครับ เราก็จะสับสับสับเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ได้หนึ่งอันแล้วนะครับ นี่อีกหนึ่งอันนะครับ เราตัดภาพตอนที่เราไปปรุงอาหารเลยนะครับ ไปดู ตอนนี้นะครับเราก็จะมาปรุงอาหารกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราตัดภาพไปดูตอนที่มันสุกหมดเลยละครับ ไปดูกัน ตอนนี้นะครับเราก็ ย่างเนื้อจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการย่างเลยนะครับ เราจะย่างแบบว่า มีเดียมแรมีเดียมแร ไฟจะแรงไปหน่อยนึง มาดูเนื้อได้เลยนะครับ สำหรับอันนี้นะครับก็เป็นชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะมาดูวิธีการย่างมันเลยนะครับ การย่างหมูก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ แล้วก็ใกล้ ใกล้ที่จะได้กินแล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับ เราขออนุญาตเพิ่มไฟนะครับ อันนี้นะครับ หมูของเราก็ใกล้ที่จะสุกแล้วนะครับ เพราะว่ามันได้ ความร้อนจากไฟที่มาเผาหินนะครับ มันจะเป็น แบบ มีเดียมแรนะครับผม ตอนนี้นะครับ หมูของเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ สำหรับ ใครนะครับที่อยากกิน สั่งสั่งมาได้นะครับ เรารับส่งปลายทางนะครับผม แล้วเรา ตัดภาพไปดูตอนเนื้อมันสุกแล้วครับ ไปดูกัน ตอนนี้นะครับ หมูของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะ มากินกันเลยนะครับ นี่นะครับ หมูของเรา เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดูเลยนะครับ อืม อร่อย เดี๋ยวเราตัดภาพตอนที่เรากินข้าวเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ไปดูกัน ตอนนี้นะครับ เราจะกินยั่วๆนะครับ หมูย่างยั่วๆจ้า เรากินนะครับ รสชาติมันก็จะเหมือนหมูหมูทั่วไปนะครับอร่อยมาก เราตัดภาพตอนเรากินเสร็จแล้วครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็กินอาหารหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็รู้สึกว่าที่จะอิ่มนะครับ เราจะกินชิ้นสุดท้ายนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็กินหมดแล้วละครับ แล้วเราก็อิ่มอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เราจะไปนอนพักเอาแรงกันก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย